ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม ในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่านะคะ เพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหารและโภชนาการตามหลักการอิสลามค่ะ และเช่นเคยค่ะท่านที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครและวชิรพยาบาลค่ะ และท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจินกันดาค่ะ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะปัจจุบันนี้จะมีคนเรียกคำว่าวัยทองกันมากๆ และผู้หญิงหลายคนนะคะ ก็จะมีอาการแปลกๆนะคะ เมื่อเข้าสู่วัยทอง ตอนนี้คำว่าวัยทองตรงนี้เนี่ย อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าวัยทองอะ
ค่ะก็คือวัยทองเนี่ยก็เป็นวัยของการขาดฮอร์โมน ซึ่งฮอร์โมนสำคัญของเพศหญิงก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ
ค่ะ
จริงๆการเข้าสู่วัยทองเนี่ยมันก็ต้องนับตอนที่ว่าฮอร์โมนเนี่ยนะมันค่อยๆต่ำลง นะคะมันเริ่มต่ำลงตอนที่เรา
ค่ะ
อายุ เท่าไหร่เนี่ยมันก็แล้วแต่คนนะคะ
ค่ะ
แต่ละคนนี่มันจะไม่เท่ากันแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าจะเริ่มต่ำก็คืออยู่ในวัยเจริญพันธุ์นะคะพอวัยเจริญพันธุ์แล้วเนี่ยมันจะล่วงเข้าสู่ วัยผู้สูงอายุก็คือวัยหมดประจำเดือนเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นเด่นชัดเลยว่ามัน เข้าสู่วัยทองแท้จริงซึ่งบางคนก็บอก40
ค่ะ
บางคนน้อยกว่านั้นนะคะ
ค่ะเคยได้ยินแบบนั้นนะคะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอาการของคนที่เป็นวัยทองนี่ก็จะเป็นสิ่งบ่งบอกนะคะว่าเขาเข้าสู่วัยทองได้ตอนไหนค่ะ
อ๋อเกี่ยวกับประจำเดือนหมดหรือเปล่าคะยกตัวอย่างอย่างที่คุณหมอบอกอายุ40บางคนก็หมดบางคนก็ยังไม่หมดนั่นคือสัญญาณของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นสัญญาณ
อ๋อค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นสัญญาณนี้จะมาตอนที่ประจำเดือนหมด
แล้ว
นะคะเพราะฉะนั้นประจำเดือนหมดนี่ก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งมันลดต่ำลงอย่างเห็นชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วที่เขาบอกว่าคนวัยทองเนี่ยอาการจะ อารมณ์จะไม่นิ่งไม่แน่ไม่นอนวูบวูบวาบแล้วก็ควบคุมสติไม่อยู่เนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่าคะ
ค่ะ เป็นความจริงค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเกิดขึ้น นะคะซึ่งร่างกายเราเคยสบายมาตลอดมันมีความสมดุลเกิดขึ้นใช่ไหมคะแต่ถ้าเผื่อว่า
ค่ะ
ความสมดุลอันนี้มันหายไปมันก็เหมือน แคร่เรียกอะไรสาแหรกที่มันเอียงกระเทเร่ไปข้างหนึ่งเพราะนั้นการควบคุมอารมณ์นี้ก็จะน้อยลงไปก็เป็นลักษณะของการที่ว่า เราอาจจะขาดพลังชีวิตนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราขาดพลังชีวิตแบบเรื้อรังนี่มันก็จะเกิด อาการต่างๆที่ ไม่พึงประสงค์ค่ะ
คุณหมอเขามีการแนะนำมาค่ะบางคนก็บอกว่าก่อนที่จะเข้าสู่วัยทองให้ไปที่คลินิกวัยทองประเด็นที่1ประเด็นที่ 2เนี่ยอาจจะมีการรับประทานยา
ค่ะ
หรือคุณหมอจะแนะนำอย่างไรได้บ้างคะ
คือการไปที่คลินิกวัยทองนี่ก็เป็นการสร้างกำลังใจนะคะให้ผู้หญิงที่อยู่ในวัยทองว่าได้มาพบแพทย์แล้วก็มาพบคนที่รุ่นราวคราวเดียวกันมีอาการคล้ายคลึงกันได้คุยกันอะไรกันนะคะก็จะทำให้อาการต่างๆนี่มันค่อยทุเลาลงบ้าง
ค่ะ
นะคะซึ่งแพทย์เองก็จะต้องมีการตรวจ นะคะมีการตรวจหลายๆรูปแบบเลยซึ่งในช่วงวัยผู้หญิงขาด วัยนี้ก็จะมีโรคต่างๆตามมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องตรวจก็คือเรื่องของเต้านมเรื่องของกระดูก นะคะเรื่องเต้านมก็จะต้องดูว่ามีก้อนมีอะไรหรือเปล่านะคะเพราะว่าเรื่องก้อนที่เต้านมนี้ก็จะสัมพันธ์กับฮอร์โมนเอสโตรเจนเหมือนกันแล้วก็เรื่องของกระดูกบางก็จะเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กับ เรื่องของฮอร์โมนตัวนี้ค่ะเพราะนั้นก็จะมีการตรวจ2เรื่องส่วนเรื่องของการจะให้รับประทานยาหรือไม่เนี่ยก็อยู่ในดุลยพินิจของแพทย์เพราะว่าการให้ฮอร์โมนที่เราเรียกว่าเอสโตรเจนหรือว่าจะเป็น HRT เนี่ยนะคะซึ่งจะเป็นฮอร์โมนเสริมอันนี้การรับประทานก็ต้องระมัดระวังแล้วก็อยู่ในการควบคุมดูแลของแพทย์เพราะว่าถ้าเรารับประทานโดยที่ว่าไม่ได้รับคำแนะนำมาเนี่ยฮอร์โมนตัวนี้อาจจะเป็นตัวกระตุ้น ให้เกิดก้อนที่เต้านม แล้วก็นำไปสู่การเกิดเป็นเนื้องอก อาจจะเป็นเนื้องอกร้ายหรือว่าเป็นมะเร็งได้
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วอาหารนะคะคุณหมอคะในวิถีชีวิตประจำวันเนี่ยเราควรจะปรับหรือเปลี่ยนอาหารด้วยหรือเปล่าคะ
คือการรับประทานอาหารนี่ควรจะเป็นอาหารประเภทที่ว่า มีเอสโตรเจนนะคะ ที่ง่ายๆก็คือมาจากพืช นะคะที่ <coughs> เราเรียกว่าเอสโตรเจนจากพืชซึ่งในพืชที่จะมีเอสโตรเจนก็คือถั่วเหลืองนะคะ หรือว่าอาจจะนำมาแปลงเป็นน้ำเต้าหู้อันนี้ก็จะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะนอกจากนั้นก็จะเป็นพวกอาหารหลักที่เรารับประทานกันนะคะเป็นอาหารที่ว่าเป็นข้าวประเภทคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะคะเราควรกินมากแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวก ผักผลไม้แล้วก็จะเป็นเนื้อสัตว์น้อย นะคะก็คืออาหารพื้นๆเนี่ยค่ะแต่เน้นเรื่องของการรับประทานอาหารที่มี คุณประโยชน์ต่อร่างกายมีเกลือแร่มีแร่ธาตุต่างๆเช่นแคลเซียมฟอสฟอรัสสังกะสีพวกนี้ค่ะรวมทั้งวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายด้วย
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนกับคุณหมอด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งนะคะ และไปเข้าสู่ช่วงของอาหารอร่อยกันค่ะ ครัวฮาลาลค่ะ